สวัสดีครับทุกท่าน หลังจากกลับมาจากกุสุมานนะ นี่ก็ไปซื้อของมานะท่านผู้ชม ไปซื้อของมาต่อ เอ่อเครื่องทำน้ำอุ่นให้มันเสร็จเนาะ ก็มีคอมเมนต์เยอะมากเลยนะในการ แนะนำผมเนาะ ว่าอย่าลืมซื้อ อ่าทองแดง ที่เป็นสายดินนะฮะ ก็ ขอบพระคุณสำหรับ คำแนะนำทุกคนเนาะ นะครับ เดิมที่บ้านผมเนี่ย จ้างพี่บ่าวกับพี่เอกมาเดินไฟเนี่ย มันมีสายดินอยู่แล้วนะท่านผู้ชม นี่ นะครับสายดินอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชม นี่นะสายดินอยู่ตรงนี้นะฮะนี่ นี่ เส้นนี้คือสายดินนะท่านผู้ชม แล้วก็มีหมุดหรือว่าทองแดง นะยาวประมาณสองเมตรห้าสิบนะฮะ สองเมตรห้าสิบตอกลงไปด้านล่างนี้นะฮะท่านผู้ชมนี่ เห็นไหม ตอกลงไปด้านล่างตรงใต้ดินนะฮะ เพราะฉะนั้นบ้านผมเนี่ยมีสายกราวนะฮะท่านผู้ชมมีสายดิน นะฮะ เครื่องเอ่อทำน้ำอุ่นเนี่ยผมจะต่อ ใส่กับสายดินที่ผมมีอยู่แล้วนะฮะ ซึ่ง เอฟ ซี หลายท่านอาจจะไม่รู้มาก่อน เห็นแนะนำกันเยอะเลยว่าให้ผมเนี่ยซื้อทองแดง อ่าที่มันเป็นสายดินนะ ซึ่งมันมีอยู่แล้วนะบ้านผมมีอยู่แล้วนะ นี่ปลั๊กบ้านผมก็เป็นปลั๊กสามตานะท่านผู้ชม นี่ อันนี้คือบวกอันนี้คือลบอันนี้คือสายดินนะฮะ เพราะฉะนั้นผมก็จะต่อใส่ตรงนี้แหละเข้าไปตรงโน้นเลยเพราะว่าบ้านผมมีสายดินอยู่แล้วนะฮะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เป็นห่วงเนาะ นะครับสายดินมีอยู่แล้วนะท่านผู้ชม นะมีสายกราวอยู่แล้วนะครับไม่ต้องเป็นห่วงเนาะ นะครับมันไม่ใช่ว่าต่อเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วต้องตอกสายดินลงดินเหมือนสมัยก่อน นะสมัยก่อนใช่ต้องตอกนะแต่ว่าสมัยเนี้ยผมให้เขาตอกตั้งแต่ยังไม่มี อ่า อันนี้แล้วนะยังไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะมันมีสายดิน อยู่แล้วนะท่านผู้ชม นะครับ แล้วก็มี กันกันดูดนะฮะบ้านผมมีไฟ อ่าเขาเรียกอะไรนะ safety cut นะฮะ กันรั่วกันดูดนะฮะท่านผู้ชมดังนั้นก็ขอบพระคุณทุกท่านนะที่เป็นห่วงเนาะอ่ะผมก็ได้อุปกรณ์มาแล้วนะฮะท่านผู้ชม ก็จะมาติดตั้งเลย นะฮะ มาติดตั้ง ให้มันใช้งานได้วันนี้เลย อันนี้ก็ไปซื้อสายมาเมื่อกี้นี่ นะ ไปซื้อสายตัวนี้มาท่านผู้ชม ไปซื้อสายมา ก็จะ ใช้ต่อไปตรงนี้เลยนะ ตอนแรกผมว่าจะ เอ่อซื้อสายแบบ เป็นสเตนเลสนะท่านผู้ชม แต่ว่ามันไม่มีเนาะ อยู่ที่ร้านเขามีแต่แบบนี้นะ ก็เลยต้องเอาแบบนี้ไปก่อน แบบนี้ก็ใช้ได้นะท่านผู้ชม อืม แบบนี้ก็ใช้ได้เดี๋ยวไปปิดน้ำก่อน เดี๋ยวเปลี่ยนเอาก๊อกน้ำมาใส่นะท่านผู้ชม มีก๊อกน้ำสำหรับต่อเครื่องทำน้ำอุ่นอยู่ ก็ ติดตั้งต่อนะท่านผู้ชมให้มันสำเร็จนะ ทีนี้ก็จะเหลือแค่ระบบไฟ เดินไฟมันก็ไม่ยากผมซื้อสายไฟมาแล้ว นะครับ เดี๋ยวเปิดน้ำให้มัน ออกหมดก่อน โอเค หมดแล้ว อ่ะ หมุนก๊อกตัวนี้ออกนะท่านผู้ชม เพราะว่าไม่ได้ใช้แล้ว หล่นเข้าไปในนั้นเฉยเลย ก็จะเอาก๊อกนี้มาแทน นี่เป็นก๊อก น้ำแบบ วาล์วปิดเปิด แพงมากเลยร้อยหกสิบบาท ว่าจะเอาแบบพลาสติกมา กลัวมัน ใช้ไม่นานเนาะ เดี๋ยวมันก็พัง แบบพลาสติกมันหกสิบบาทนี่แหละ แต่ว่าน่าจะไม่ได้นานน่าจะพัง เพราะน้ำบ้านผมมันแรงดันมันสูง ต้องพันเกลียวนะท่านผู้ชม ถ้าไม่พันเกลียวมันก็จะ ไม่ติด น้ำมันจะซึม ไม่ใช่ไม่ติดน้ำมันจะซึม ต้องพันเกลียวนะเวลาเราต่อ ตรงนี้ แล้วก็เอาซื้อตัวนี้มาพันเกลียว นี่นะท่านผู้ชม อ่ะ ก็น่าจะได้แล้วล่ะ เดี๋ยวออกมาพันเกลียวใหม่ดีกว่า รู้สึกว่าเกลียวมันน้อยไป ไอ้กระดาษเรานี่น้อยเกิน มาพันเสริมก่อน เนี่ยมันน้อยเกินนะท่านผู้ชม พันใหม่ก่อน ให้มันหนาๆหน่อย เดี๋ยวน้ำมันซึม พันใหม่ พันใหม่พี่น้อง เอาให้มันหนาๆก่อน อันนี้เป็นแบบสเตนเลสแล้วมั้งนี่ แบบสเตนเลส ว่าจะเอาแบบพลาสติกกลัวมันไม่ได้นาน เพราะเคยใช้ก๊อกแบบพลาสติกแล้วมันแป๊บเดียวมันก็หัก ก็ต้องได้เปลี่ยนอีก มันไม่จบนะ เอาแบบนี้แหละ จบๆไปเลย เสียเงินเยอะหน่อยวันนี้ เมื่อวานก็ต่อพรบหมดไปเกือบ สองพัน นะ เมื่อวาน พันเจ็ด พันแปด วันนี้อีก ซื้อโน่นนี่นั่น อืม เหมือนไม่ค่อยแน่นเลย ต้องเข้าให้สุดหรือเปล่าเนี่ย อืม อืม น่าจะแน่นแล้วล่ะ อ่า เรียบร้อย อาจจะแท็บเอาไว้ตรงนี้หน่อยนึงเนาะ อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะ อันนี้ มันระโยงระยางยังไงไม่รู้เนาะ แท็บตรงนี้เนาะ เอาปืนมายิงตรงนี้ นะฮะ โอเคครับทุกท่าน อาจจะดูระโยงระยางไปนิดนึง แต่ว่าก็น่าจะใช้งานได้นะ ฝากไว้ตรงนี้ทุกท่าน สวัสดีครับ